สวัสดีครับเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนนะฮะเอาล่ะครับผมวันนี้เราก็ได้มาเล่นอัปเดตใหม่ของ Grow a Garden นะทุกคน อ่ะเดี๋ยวก่อนอื่นเราไปดูกันเลยครับผมว่ามีอะไรบ้างนะทุกคน นี่นะครับเราก็จะมี ตัว NPC นะครับอยู่ตรงกลางแมปนะฮะทุกคนนี่ ก็จะเป็นการให้ผลไม้นะฮะทุกคน น่าจะ เล่นคล้ายๆอีเวนต์ summer นะครับที่ให้เราหา ผลไม้ที่ NPC บอกเรา มาให้ตรงกลางนะฮะ ก่อนอื่นเลยที่เข้ามาใหม่ก็จะเป็นนี่นะครับผลไม้นะครับผมระดับ Transcendent นะฮะนี่พืชตัวนี้นะครับผมจะมีความสามารถนะครับผมทำให้ พืชอันอื่นติดสถานะ อื่นไปด้วยนะครับผมโดยการแรนดอมนะฮะ โอ้อันนี้ก็เป็นผลไม้ที่ ต้องรีบเก็บเงินแล้วก็ซื้อมาให้ได้นะครับเพราะว่าผลไม้นี้เป็นผลไม้ที่แรมากๆเลยนะครับทุกคน มา นี่นะครับผมNPC ตรงกลางเขาให้หาบลูเบอร์รี่ใช่ไหม แล้วเราก็ต้องหาบลูเบอร์รี่ไปใส่ตรงกลางเลยครับทุกคนนี่ แล้วก็เก็บเก็บเก็บเลยนะทุกคน เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะได้ของรางวัลอะไร นี่ฮะเก็บให้เต็มกระเป๋าเลยนะครับทุกคน ถ้าใครมีมดสีม่วงนะครับผม ก็สามารถใช้ได้นะเพราะว่ามัน double ให้เราเวลาเก็บผลไม้ให้เราคูณ2นะฮะ มาอันนี้ผมก็เก็บให้เพื่อนๆได้ดูกันนะฮะ นี่ แล้วก็คลิกอันที่4แล้วก็ใส่ไปเลยฮะนี่เราจะได้ Safari Egg นะฮะ ของรางวัลนี่ก็จะขึ้นอยู่กับการสุ่มนะครับของแต่ละอย่างนะฮะทุกคนว่าเราจะได้อะไรบ้างนะครับทุกคนนี่ก็จะมีนี่แล้วแต่เปอร์เซ็นต์นะครับทุกคนแล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งคือไข่พาราไดซ์ แล้วก็ไข่ Safari Egg นะฮะเดี๋ยวช่วงท้ายเดี๋ยวผมจะมาเปิดให้เพื่อนๆได้ดูว่าผมจะได้ตัวอะไรกันบ้างแล้วได้ครบทุกตัวหรือเปล่านะฮะอย่าลืมติดตามชมนะครับผมมา เนี่ยนะฮะคะแนนแต่ละคะแนนนะครับก็จะปลดล็อก achievement ด้วยนะครับเพื่อที่ให้เรารับของรางวัลได้ง่ายนะฮะส่วนตรงนี้จะเป็นตัว Safari Shop นะฮะก็จะมีของรางวัลมากมายทั้ง cosmetic ทั้งไข่ แล้วก็จะมีพวก ของที่ rare ๆนะครับเดี๋ยวถ้าผมเล่นครบแล้วเดี๋ยวผมมาทำคลิปแยกกันเลยดีกว่าว่าสิ่งของนั้นใช้ทำอะไรแล้วมีความสามารถอะไรนะฮะทุกคนอันนี้ก็เหลือ1นาทีนะครับเดี๋ยวผมก็จะมาเปิดไข่เดี๋ยวตอนนี้ผมขอเก็บบลูเบอรี่อีกรอบนึงนะฮะว่าเราจะได้อะไรกันบ้างนะฮะทุกคน มา นะฮะ นี่เก็บครบแล้วฮะ นี่ผมมีมดสีม่วงเหมือนกันนะแต่ผมมาฟักไข่อยู่ไงผมก็เลยยังไม่อยากเอามาใส่นะฮะทุกคน นี่ฮะแล้วใครที่มีแพ็ค B นะครับก็สามารถเอามาเก็บได้นะครับทุกคนเพราะว่าแพ็ค B มันจะทำให้กระเป๋าของเรานี้เพิ่มขึ้น25ช่องนะฮะเหมือน25ผลสามารถเก็บเพิ่มได้นะฮะทุกคน มา น่าจะถึงเวลาเปิดไข่แล้วแหละเพราะว่าเมื่อกี้แค่1นาทีนะฮะ เดี๋ยวผมเก็บบลูเบอรี่อีกรอบหนึ่งบลูเบอรี่ผมปลูกน้อยไปไหม บลูเบอรี่ก็จะที่ผมเล่นมาก็จะมีบลูเบอรี่มีสตรอเบอรี่แล้วก็มีองุ่นนะครับที่สามารถให้ตระกูลบลูเบอรี่ได้นะครับทุกคน แต่ละ ไม่แน่ใจว่าชั่วโมงหนึ่งหรือ30นาทีเขาก็จะเปลี่ยนเป็น พืชแบบใหม่นะครับก็มีดอกไม้ แล้วพืชมีหนามอย่างเงี้ยทุกคนก็จะเปลี่ยนสลับกันไปเรื่อยๆนะครับเพื่อนๆก็สามารถเอาพืชมาปลูกรอไว้ได้เลยนะฮะทุกคน มาปุ๊บ นี่ของรางวัลถ้าครบ500นะครับถึงจะได้ของรางวัล1ชิ้นนะครับผม ที่ผมเคยได้ที่ดีๆนะครับก็จะเป็น ตัวไข่นะครับฟารีเอกนะครับฟารีเอกนี่ผมจะได้3ฟอง แล้วก็จะมีพวกปุ๋ยโก ปุ๋ย เรนโบว์นะครับที่ผมได้มาอันนี้ก็ถึงเวลาที่ผมฟักไข่แล้วนะทุกคนเดี๋ยวมาดูกันว่าผมจะได้ตัวอะไรกันบ้างนะทุกคนใน อีเวนต์นี้นะฮะ เดี๋ยวเปิดไข่กันเลยดีกว่าฮะ ปึ๊บ ได้นกอะไรอะ เอ็กโซเหรอเอ็กโซ ได้นกอีกแล้ว เป็นนกหัวขวานนะฮะ นี่ ฟึบอันนี้ผมอุ้ยได้แรดด้วยทุกคน จะได้ช้างไหม elephant ปึ๊บ อุ้ยได้มาลาย เดี๋ยวผมเปิดให้ครบก่อนเนาะแล้วเดี๋ยวมาเปิดความสามารถกันว่าน้องแต่ละตัวนี้ความสามารถอะไรกันบ้างนะทุกคน นี่มีแรดด้วยโอ้ แรดสีเหมือนคาบิบาร่าเลยทุกคน มาเดี๋ยวผมขายนกตัวนี้ไปก่อนนะคะทุกคน เพราะว่าตัวไหนถ้าซ้ำกันผมก็จะขายทิ้งไปก่อนนะเพราะว่าตอนนี้กระเป๋าผมเต็มนะคะทุกคนมา นี่ก็ขายเฮ้ยไม่ใช่ นี่ ฟึบ ขายไปเลยฮะ ตัวนกหัวขวานนะฮะเราได้มาเยอะ อันนี้เราก็ขายไปก่อน มา อันนี้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราไปเปิดกันต่อเลยทุกคน มา ว่าเราจะได้ช้างหรือเปล่านะฮะ ปึ๊บ อันนี้ ปึ๊บ มา ผมได้นกหัวขวานอีกอะ ได้แต่ตัวเดิมๆนะฮะ เดี๋ยวเราเอาน้องมาไว้ด้วยกันเลยดีกว่า เพื่อที่จะได้รู้ว่าตัวไหนสมควรขายหรือยังไม่ขายนะฮะ มาปึ๊บ อ้าวได้ตัวอะไร อุ้ย ได้ยีราฟ โอ้ยน้ำหนัก2กิโลเลยเหรอ น้ำหนักเยอะอยู่นะทุกคน อุ้ยได้ยีราฟด้วย มียีราฟ มีม้าลายนะฮะ มีแรด แล้วก็มีนกหัวขวานนะครับ ตอนนี้ที่ผมได้มาแล้วนะทุกคน มา เดี๋ยวผมขอขายนกหัวขวานก่อน นี่ มีตัวหนึ่งนะฮะ เดี๋ยวขายไปเลยฮะทุกคน ปึ๊บ การขายนี้ผมใช้แมวน้ำในการขายนะครับ เพื่อที่จะทำให้เราเขาสามารถสุ่มให้ได้ไข่กลับคืนมานะฮะ เดี๋ยวฟองสุดท้าย ช้างจะมาไหม โอ้โห เกลืออยู่นะครับทุกคน ช้างไม่มานะฮะ มาเป็นนกหัวขวานนะฮะทุกคน มา ตอนนี้ผมได้สัตว์เลี้ยงมาทั้งหมด4ตัวนะครับ จากไข่ซาฟารีเอกนะฮะ มาดูความสามารถของเจ้าตัวแรกกันเลยดีกว่าค่ะ เจ้านกหัวขวานนะครับผม มา ปึ๊บ ใส่ลงไปในสวนเลยครับ ทั้งม้าลาย ยีราฟ ยีราฟนี่ผมเหมือนเคยเห็นจะมานานแล้วนะ พวกอันนี้อีเวนต์นี้นะ แต่ก็ยังเพิ่งมานะฮะ แต่เคยเห็นนานนานมากแล้วนะฮะ มาความสามารถนะครับของเจ้านกหัวขวานนะครับผม เมื่อสัตว์เลี้ยงประเภทซาฟารีนะครับผมจบability นะฮะ พวกมันจบอะไรอะไม่แน่ใจนะครับ เหมือน skill เหรอ แล้วจะทำให้พวกมัน cooldown ด้วย16.63 วินาทีนะครับผม อ๋อ เจ้านกตัวนี้ก็จะช่วยทำให้สัตว์เลี้ยงของซาฟารี เวลาเขาใช้ skill ของเขา แล้วเริ่มใหม่อีกรอบ ก็คือจะเริ่มอยู่ที่ 1.63 วินาทีนะฮะ ก็คือ 16 วินาทีนั่นเอง มาดูตัวต่อไปกันเลยครับผม จะเป็นเจ้าม้าลายนะครับผมหรือซิมบ้านะฮะ ทุกๆ 30 เมตรนะครับ บนนาฬิกา ม้าลายจะทำการเหยียบย่ำจะไปที่ร้าน seed shop ไปยัง gear shop หรือในทางกลับกันให้รางวัลแบบสุ่มแก่ผู้มีโอกาส 10% นะฮะ ที่จะ trigger อีกครั้งในแต่ละ stable นะฮะ ก็คือเขาจะเหยียบย่ำไม่แน่ใจว่าจะได้ของรางวัลคือไปเหยียบย่ำอยู่กับที่หรือว่าไปที่ร้านเกียร์นะฮะ อันนี้ก็ต้องรอดูกันนะครับผม ส่วนตัวต่อมานะครับจะเป็นเจ้ายีราฟนะครับผม เจ้ายีราฟคอยาวนะครับทุกๆ14นาทีจะกินฟู้ดที่สูงอย่างน้อย10กระดุมสำหรับรับ มูลค่าการขายนะครับ 1.55 เท่านะครับ พืชผลไม้จากการเจริญเติบโตขั้นสูงโดย กลายพันธุ์เป็น แอปเปิล ไปยังผลไม้อื่น ทั้งหมด น่าจะกินผลไม้ที่อยู่สูงแล้วทำให้พืชอื่นติดสถานะเพิ่มขึ้น อันนี้ก็ยังไม่แน่ใจนะครับผม มาตัวต่อมานะครับตำนานแรดนะครับผมหรือเจ้าแรดนี่เอง ทุกๆ14นาทีนะครับ ชาร์จเข้าไป ในไข่ สุ่มผลไม้แบบสุ่มในสวนของคุณ ที่ถูกกระแทกมีเวลาฟักไข่ลดลงครึ่งหนึ่ง ผลไม้ที่ถูกกระแทกจะได้รับการกลายพันธุ์ ไม่สามารถลอกเลียนแบบได้หรือรีเซ็ตได้ เจ้าแรดนี่ก็เป็น สัตว์เลี้ยงที่ มีความสามารถที่ผมว่าก็ OP อยู่นะทุกคนเพราะว่าเขาสามารถ สุ่มไปชนไข่แล้วก็ไปชนผลไม้ถ้าไปชนผลไม้ก็จะทำให้ ติดกลายพันธุ์นะครับผม ติดกลายพันธุ์มิราจนะครับผมแล้วก็ ถ้าไปชนไข่ก็จะ ทำให้เวลาของไข่ฟักเหลือครึ่งหนึ่งนะฮะ โอ้โหนี่เหลือ Elephant นะครับที่ผมยังไม่ได้นะครับทุกคน เดี๋ยวเราได้แล้วเดี๋ยวเราค่อยมารีวิวให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับผมก็จะมี นี่นะครับผมก็จะมีตัว ซีซั่น2นะครับอันนี้ก็จะเป็น gift game pass นะฮะก็สามารถใครที่มี Robux ก็สามารถซื้อได้เลยนะครับผมบอกเลยว่ามันมีอยู่สัตว์ตัวหนึ่งนี่ทุกคนเจ้าสามหัว เป็นอะไรที่น่าซื้อมากๆเลยนะครับแล้วความสามารถน้องไม่แน่ใจว่าจะดีหรือเปล่านะครับแต่ผมว่าน่าจะดีนะครับผมใครที่รู้ความสามารถของเจ้าสามหัวก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ